สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบานด้านกีฬาฟุตบอลเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับช่วงค่ำๆกับคลิป อืมไม่ดัง อืมฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยวมากันแบบรวดเดียวนะครับสิบคู่สิบสนามใครเจอใครแล้วทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลโดยแอดมินพ่ออุ้มจะชัวร์หรือมั่วนิ่มก็ไปติดตามกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการคาดเดาสกอร์ที่มันคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นนะครับโดยไม่ต้องไปอ้างอิงสถิติตรงสถิติอะไรมากมายนะครับคุยกันแบบสบายๆถือว่าเป็นสีสันในการเชียร์ฟุตบอลนะครับส่วนท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับรักทีมไหนชอบทีมไหนก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผู้ Football Life ครับมีทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube แต่เราจะเจอกันทางช่อง YouTube เป็นหลักนะจ๊ะอืมส่วนผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผลิตภัณฑ์ White Soap นะครับเหมาะสำหรับท่านใดที่มีผิวหมองคล้ำนะครับมีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็เพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทรับรอง ผิวกายผิวพรรณผิวหน้าของท่านสว่างใส สดใสผ่องใสแน่นอนนะครับเอาฝากไว้ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับหรือจะร่วมเปิดบินแล้วก็ทำธุรกิจกับเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกคืนนี้เลยวันศุกร์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตีสองตามเวลาในประเทศไทยนะครับหนึ่งทีมหนีตายหนึ่งทีมลุ้นพื้นที่ยุโรป เจ้าบ้านสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับผลงานระยะหลังแม้ว่าจะดูกระเตื้องขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นมีชนะสวยๆ สี่ห้า นัดไม่แพ้ใครแต่ระยะหลังก็เริ่มที่จะมีแพ้ให้เห็นนะครับส่วนวูฟแฮมตันเอง ก็ยังต้องพูดคำเดิมว่าเป็นทีมที่ผีเข้าผีออกนะครับวันไหนที่ผมเดาให้เสมอหรือแพ้เนี่ยก็มักจะชนะแต่วันไหนที่ผมให้ชนะมักจะสะดุดเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับดูแล้ว แรงจูงใจยังมีทั้งสองทีมวัดกันไปวัดกันมานิวคาสเซิลก็มีความมั่นใจแล้วก็ความกระหายในชัยชนะเพื่อความอยู่รอดโดยเฉพาะเจ้าของใหม่ นะครับที่มีทุนหนาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับก็ต้องพยายามที่จะให้ทีมตัวเองอยู่รอดบนลีกสูงสุดของประเทศไม่อยากให้ตกไปแน่นอนนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเกมคืนนี้นิวคาสเซิลไม่แพ้ครับ นิวคาสเซิลไม่แพ้เพราะนั้นสกอร์ไม่ต้องคิดมากสกอร์ยอดฮิตผมให้นิวคาสเซิล หนึ่งหมาป่าวูฟแฮมตันหนึ่งครับฟันธงกันแบบง่ายๆนะครับตีสองคืนนี้ก็รอลุ้นกันเองแล้วกัน ไปเริ่มกันที่วันเสาร์ถัดไปนะครับคู่หัวค่ำ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หกโมงเย็นครึ่งบ้านเรานะครับ มากันแต่หัววันเลยเพราะว่าเวลาปรับแข่งเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับเวลาทางทวีปยุโรป ผีเน่ากับโลงผุครับใช้ได้ไหมอ่าแฟนทั้งสองทีมนี่ไม่ต้องโกรธผมนะครับ เพราะว่าถ้าไปดูผลงานแล้วก็ต้องใช้คำนี้ ในอดีตลิเวอร์พูลก็เคยเป็นผีเน่ากับโลงผุมาก่อน นั่นก็คือครับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหทั้งสองทีมนี่บอกได้คำเดียวว่าลุ้นยากครับ ลุ้นยากในที่นี้คือไม่ใช่แค่ แฟนบอลของทั้งสองทีมจะลุ้นยากอย่างเดียวนะครับกูรูผู้รู้นักวิเคราะห์ทั้งหลายรวมถึงผมนักคาดเดาเนี่ย ก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่ารูปเกมหรือว่าสกอร์มันจะออกมาอย่างไรนะครับเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าดำน้ำมุดดินเป็นขอมดำดินแล้วก็ฟันธงใส่สกอร์ไปเลย ท็อฟฟี่ อยู่อันดับสิบเจ็ด นะครับอยู่อันดับสิบเจ็ดเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับเบิร์นลี่ทีมหนีตายอีกหนึ่งทีม พอไปแพ้เบิร์นลี่ปุ๊บนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเอเวอร์ตันมีคะแนนนำหน้าเบิร์นลี่อยู่แต้มเดียว แล้วตัวเองเนี่ยเป็นอันดับสิบเจ็ดซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นเกมคืนนี้เล่นต่อหน้าแฟนๆที่ ท็อฟฟี่เมนต้องเอาชนะหรืออย่างน้อยต้องมีแต้มกับแมนยูส่วนปีศาจแดงเองนะครับตอนนี้สถานการณ์อาร์เซนอลหยุดรอแต่ก็มีสเปอร์ที่จะแทรกขึ้นมา อยู่อันดับสี่แล้วไหนจะมีเวสต์แฮมคอยกวนใจไหนจะมีวูฟแฮมตันที่ คะแนนก็อยู่ไม่ห่างจากแมนยูเพราะฉะนั้นเกมนี้แมนยูก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันหลังจากเกมนัดก่อนก็เสมอกับเลสเตอร์มา เอายังไงดีครับเพื่อนๆผมฟันธงให้แมนยูชนะได้ไหมเนี่ยเพราะว่าผมฟันธงทีไรผมฟันธงให้แมนยูชนะทีไรสกอร์มักจะตรงกันข้ามทุกที <laughs> อ้าว แต่ยังเชื่อยังเชื่อว่าศักยภาพของแมนยูจะดีถ้าเกมนี้ แมนยูไม่ชนะ อีกประมาณเจ็ดนัดที่เหลือของฤดูกาลผมจะฟันธงให้แมนยูไม่ชนะทุกนัดเลย นะเกรงใจแต่ก็ด้วยความที่นะเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราทำช่องฟุตบอลเราแสดงความคิดเห็นส่วนตัว มันไม่ใช่ทีมเชียร์เราแต่เราก็พยายามมองมองในภาพรวมว่าโอเคศักยภาพของนักเตะ มันก็ยังดูดีกว่าเอเวอร์ตันนะครับมันก็ยังดูดีกว่าเอเวอร์ตันเพราะนั้นเอาสกอร์ยอดฮิตไปครับ ผมให้เอเวอร์ตันหนึ่งแมนยูสองครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันผมจะมาพากย์เสียงคู่นี้ด้วยนะครับจะดูว่าผมจะเดาสกอร์ถูกไหมผมให้แมนยูบุกไปชนะ สองหนึ่ง นะครับ ขยับไปตอนสามทุ่มวันเสาร์นะครับก็มีหลายคู่เหมือนกันเริ่มที่วัตฟอร์ดเจอกับลีดส์ครับสองทีมนี้หนีตายวัตฟอร์ดอยู่รองบ๊วยส่วนลีดส์ก็ อยู่อันดับสิบหกคะแนนไม่ห่างกันมากวัตฟอร์ดถ้าต้องการชนะ ถ้าต้องการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต้องชนะ แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้จะจบลงด้วยสกอร์ที่ผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ผมให้สกอร์คู่นี้เนี่ยวัตฟอร์ดสองลีดส์ยูไนเต็ดสองแต่ถ้ามีทีมที่จะชนะ แต่ถ้ามีทีมที่จะชนะผมยังเลือกไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดทีมเยือนน่าจะเบียดชนะด้วยความห่าง สักประมาณหนึ่งลูกนะครับยกเว้นว่ามีใบดงใบแดงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ขยับไปที่เซาท์แฮมป์ตันกับเชลซีครับโอ้โหตอนนี้เชลซีต้องบอกว่า ผลงานในลีกก็เริ่มเป๋ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้คาบ้านให้กับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสามทำให้โทมัสทูเคิลเนี่ยหัวเสียเหวี่ยงใส่ลูกทีมเลยเหมือนกัน รวมถึงเกมก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกก็เปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดทีมหนีตายอีกหนึ่งทีมไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเชลซีครับทั้งที่ของกองหลังนี่ก็มีทั้ง รูดิเกอร์มีทั้งเตียโกซินวานะครับ แต่ก็ยังเสียประตูง่ายผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้ก็เซฟไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วนะครับมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ ที่ผู้เล่นของเชลซีอาจจะพลาดมีทำประตูได้แต่ก็เสียประตูค่อนข้างง่าย เจอกับเซาท์แฮมป์ตันไม่ง่ายครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันไม่ง่ายถ้าเชลซีพลาดอีก อย่าอย่าคิดว่า จะสบายใจนะครับอันดับสามตอนนี้ทั้งสเปอร์ทั้งอาร์เซนอลตามมาไหนจะมีแมนยูมีเวสต์แฮมอีกถ้ายังสะดุดอยู่เรื่อยๆในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย อาจจะรับศึกหลายทางนะครับไหนจะภาวะพวังเรื่องแชมเปี้ยนส์ลีกที่เกมนัดแรกแพ้ในบ้านไปไหนจะเอฟเอคัพรอบรองกับคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มก็แข็งแกร่งขึ้นมาด้วยในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักของ พลพรรคสิงโตน้ำเงินครามนะครับที่จะ บุกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันสกอร์เอายังไงดีครับ โอกาสเชลซีแพ้อีกนัดเนี่ยมีนะครับบอกเลยว่าโอกาสที่จะแพ้อีกมีอ่ะเอาเป็นว่าผมให้กำลังใจแล้วกันเซาท์แฮมป์ตันเองก็อาจจะไม่ได้หนีตกชั้นอะไรแล้วนะครับแต่ก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นอยู่เชลซีถ้าไปไม่เต็มถังแล้วเล่นพลาดง่ายๆ ก็อาจจะมีพังภาพได้แต่ปัญหาคือ ต้องไปวัดใจโทมัสทูเคิลด้วยครับต้องไปวัดใจโทมัสทูเคิลด้วยว่าจบเกมนี้กลางสัปดาห์ต้องไปเจอกับมาดริดวันอังคารนะครับจบเกมนี้เจอกับมาดริดวันอังคารที่ซานติโกเบอร์นาบิว โทมัสทูเคิลจะจัดทัพยังไง ถ้ารักพี่เสียดายน้องห่วงจับปลาสองมือก็อาจจะพังทั้งสองก็คือแพ้เซาท์แฮมป์ตันด้วยอาจจะไป อาจจะไม่สามารถที่จะไปทำผลงานได้ดีพอกับมาดริดและตกรอบ ยู ซี แอล รอบแปดด้วย มันก็อาจจะเสียหายหลายล้านเพราะฉะนั้น ก็ ผมไม่ใช่แฟนเชลซีแต่ผมวัดใจอ่ะวัดใจผมว่า โทมัสทูเคิลน่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควร นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควรเพราะ อาจจะต้องไปเน้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สกอร์เป็นรองมาดริดอยู่สองลูก แล้วการบุกไปยิงมาดริดที่บ้านของมาดริดเองถึงสองลูกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีไม่กี่ทีมที่ทำได้เพราะนั้น เอางี้ ผมให้ เซาท์แฮมป์ตันกับเชลซีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมให้สกอร์นะผมฟันธงสกอร์ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ ผมจิ้มไปที่เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันครับนะเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสที่จะเบียดชนะเชลซีได้เหมือนกันสองประตูต่อหนึ่งประมาณนี้สกอร์ประมาณนี้แต่ผมให้ไป หนึ่งหนึ่ง ก่อน นะครับ ต่อไปครับอาร์เซนอลกับไบรตันนะครับไบรตันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถือว่ายังมีลุ้น อันดับเก้านะครับซึ่งเป็นอันดับเลขตัวเดียวนะร่วมกับพวก เอ่อเลสเตอร์วิลล่าพาเลสเซาท์แฮมป์ตันพวกนี้ยังถือว่าไบรตันยังได้ลุ้นอยู่มาเจออาร์เซนอลชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่เอ่อ มันเป็นอะไรที่เอิ่ม อาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับ จริงๆก่อนจะพักเบรก ช่วง ฟีฟ่าเดย์ผลงานดีมากนะครับ ผลงานดีมากอาจจะมีแพ้ลิเวอร์พูลไปแต่ท้ายที่สุดก็ ยังรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างดี แต่พอเบรกทีมชาติกลับมาก็ดันมาแพ้ในเกมล่าสุดนะครับ ซึ่ง แพ้เนี่ยถามว่าแพ้คริสตัลพาเลซ สามศูนย์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่เล่นแย่ไหม ส่วนตัวก็ดูไฮไลท์ดูอะไรก็ไม่ได้ดูว่า แย่มาก เพียงแต่ว่ากองหน้าเนี่ยจบสกอร์ไม่คม แล้วบังเอิญว่ากองหน้าของพาเลซดันคม ก็เลยแพ้เละเทะไปนะครับ เพราะนั้นเชื่อว่า มิเกลอาร์เตต้านะครับน่าจะไปกระตุ้นนักเตะของตัวเองนะครับ กลับมารวบรวมสมาธิ น่าจะกลับมาสู่ชัยชนะได้อีกครั้งนะครับ คล้ายๆกับเกมที่เคยแพ้ลิเวอร์พูลไปนะครับ สุดท้ายก็กลับมาสู่ชัยชนะ แล้วก็ยังได้ลุ้น top four อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีเกมในมือน้อยกว่าสเปอร์น้อยกว่าแมนยูด้วยนะครับ เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะปิด job ได้ น่าจะปิด job ได้นะครับ ผมให้อาร์เซนอลชนะไบรตันสองประตูต่อศูนย์ครับ ไปที่ห้าทุ่มครึ่งวันเสาร์นะครับแอสตันวิลล่าเจอสเปอร์นะครับวิลล่าก็อย่างที่บอกนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ลุ้นอันดับเก้านะครับถามว่าทำไมผมถึงพูดที่อันดับเก้าอันดับแปดไปไหน คะแนนค่อนข้างห่างครับโดยเฉพาะเกมก่อนหน้าที่วิลล่าไปแพ้วูฟเนี่ยทำให้คะแนนช่องว่างระหว่างอันดับแปดกับอันดับเก้าเนี่ยมันถูกห่างออกไปเป็นสิบกว่าแต้มแล้วเพราะนั้นก็แย่งอันดับเก้ากันนะครับถือว่าเป็นอันดับท่อนบนของตารางที่เป็นเลขหลักหน่วยหลักเดียว เจอกับสเปอร์ที่ อันนี้อยู่อันดับสี่แล้วนะครับสเปอร์ค่อยๆมา มีช่วงเป๋เหมือนกันนะครับอันโตนิโอคอนเต้มีช่วงเป๋มาแรกๆเนี่ยไม่แพ้ใครแต่พอเริ่มเป๋ก็เป๋หลายนัดแต่ระยะหลังก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่ชัยชนะสวยๆรวมถึงการบุกไปตบแมนซิตี้ที่เอติฮัดได้ด้วยก็ถือว่าได้กำลังใจดีนะครับความเพียบพร้อมของสเปอร์ความมั่นใจของสเปอร์มีมากกว่าแต่การเจอกับแอสตันวิลล่าก็คงจะไม่ใช่งานง่ายนักไม่ใช่งานง่ายนักเพราะนั้น สกอร์ เอามันครับฟันธงเอามันเลยคู่นี้ผมให้แอสตันวิลล่าสองท็อตแนมฮอสเปอร์สาม นะครับผมให้สเปอร์ชนะ สามสอง ครับหรือ อาจจะออกเสมอแบ่งแต้มกันก็เป็นได้นะครับก็เป็นได้ ไปที่วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์เริ่มกันสองทุ่มคู่แรกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซเลสเตอร์นัดล่าสุดเสมอแมนยูมา ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับส่วนพาเลซเปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลไป สามประตูต่อศูนย์คู่นี้ ลุ้นกันโดยตรงครับ คู่นี้ลุ้นอะไรลุ้นอันดับลุ้นอันดับสี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลุ้นอันดับเก้ากันโดยตรงเพราะว่า คะแนนไล่ๆกันอยู่แล้วก็ตอนนี้เลสเตอร์อยู่อันดับเก้าหลังจากที่เอ่อเสมอไม่ใช่ดิคริสตัลพาเลซที่อยู่อันดับเก้าใช่ไหม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพาเลซอยู่อันดับเก้าเลสเตอร์อยู่อันดับสิบนะครับเพราะว่ามีคะแนนเท่ากันแต่ว่าพาเลซเนี่ยบวกสี่ส่วนเลสเตอร์ลบสี่ นะครับก็ ผมให้เสมอกันครับคู่นี้ นะให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าโอกาสที่จะชนะ ก็ ไม่แน่ใจว่าพาเลซจะเล่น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 ได้ดุดันเหมือนวันที่เจอกับ อาร์เซนอลไหม นะครับเพราะว่ากว่าที่จะเล่นเกม เอฟ เอ คัพกับเชลซีเนี่ยก็ต้องไปสัปดาห์โน้นไปสัปดาห์หน้าโน้นเลย ก็เชื่อว่าแพทริกเวล่าก็น่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ส่วนเลสเตอร์ มีโปรแกรมในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบอลถ้วยเล็กของสโมสรยุโรป แล้วก็รู้สึกเมื่อคืนนี้จะเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับเล่นที่ King Power เสมอ ศูนย์ศูนย์ เอ่อมีเรื่องที่ต้องกังวลนะครับมีเรื่องที่ต้องกังวลเพราะนั้นเลสเตอร์เองในลีกก็ไม่ได้อันดับมันก็คงลุ้นอยู่ประมาณนี้แหละครับอันดับเก้าเนี่ยถ้าโรเจอร์ประเมินแล้วว่า มันไม่ได้เสียหายอะไรกับทีมก็คงจะไม่ต้องเน้นมากนะครับเก็บผู้เล่นตัวหลักไว้เอาไว้ลุย กับทางด้านของ เอ่อในศึกในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็น่าจะดีกว่าเพราะนั้นเชื่อว่าเลสเตอร์ ไม่น่าที่จะชนะพาเลสได้นะครับใช้คำว่าไม่น่าที่จะชนะพาเลสได้เพราะนั้นก็เอาสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับกำลังดีแต่ถ้าจะมีทีมเบียดชนะเนี่ยดีไม่ดี ออกไปทางพาเลสด้วยซ้ำนะครับออกไปทางทีมเยือนนะครับถ้ากองหน้าพาเลสคมนะ <laughs> นี่ก็เป็นอีกทีมที่เดาใจยากเหมือนกันกองหน้าบทจะคมก็คมนะครับโดยเฉพาะพวกซาฮาเนี่ย นะครับ สองทุ่มวันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่ครับนอริชซิตี้เจอกับเบิร์นลี่คู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมฟันธงไปที่ เบิร์นลี่นะครับน่าจะสามารถบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ได้ เป็นเกมหนีตายโดยตรงซึ่งนอริชถ้ายังหวังที่จะต่อลมหายใจอันรวยรินของตัวเองได้เนี่ยที่เหลือต้องชนะหมดครับไม่ว่าเจอทีมเล็กทีมใหญ่ทีมหนีตายด้วยกันนอริชต้องชนะหมดแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้สภาพจิตใจของผู้เล่นนอริชคงจะกู่ไม่กลับแล้วนะครับเชื่อว่าเบิร์นลี่น่าจะบุกไปเอาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับนอริชหนึ่งเบิร์นลี่สองครับหรืออย่างแย่ที่สุดก็ แชร์แต้มกันไปนะครับศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงได้เหมือนกันนะครับ สองทุ่มวันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่ครับเป็นการเจอกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับเวสต์แฮมนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งจะ บุกไปถล่มนะครับใช้คำว่าบุกไปถล่มเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาสวยๆนะที่แล้วสี่ประตูต่อหนึ่งทั้งที่โดนมิกกี้เอ่อ อ่าอะไรนะอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับกองหลังของเชลซียิงแบบปืนกล นะครับขึ้นนำก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วเบรนท์ฟอร์ดก็ยิงรัวสี่เม็ดรวดนะครับเก็บสามแต้มหล่อๆกลับบ้านทำให้สถานการณ์หนีตายเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ดูดีหายใจโล่งขึ้นนะครับ มาเจอกับเวสต์แฮมที่ในลีกก็ชนะ ในยูโรปาลีกเจอกับลียงก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็ถือว่าผลงานระยะหลังได้ลุ้นตลอดทั้งลุ้น top four ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าสเปอร์ อาร์เซนอลแมนยูวูฟแฮมตันเองก็ก็ผลงานไม่ได้โดดเด่นกว่าเวสต์แฮมมากคือมีบางชนะนัดสองนัดเดี๋ยวก็สะดุดเสมอแพ้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เวสต์แฮมเองยังอยู่ในอยู่ในข่ายที่จะได้ลุ้น top four มาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ในยูโรปาลีกก็ยังอยู่ในเส้นทาง แม้ว่าเกมนัดแรกเมื่อคืนนี้จะเสมอกับโอลิมปิกลียงในบ้านของตัวเองไป หนึ่งหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้มีกฎ away goal อะไรนะครับ นัดที่สองไปเล่นที่บ้านลียงก็ยังมีลุ้นนะครับ ก็เชื่อว่าเกมนัดนี้เนี่ยเวสต์แฮมก็คงจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คล้ายๆกับเลสเตอร์นะครับ มีเกมยุโรปให้ให้กังวล ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่เดวิดมอยส์อาจจะมีการ rotation หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ขุมกำลังของเวสต์แฮมเองก็ไม่ใช่ว่ามีพวกตัวสำรองที่ทดแทนกันได้มากมาย นะครับ โอกาสออกเสมอมีนะครับ โอกาสออกเสมอมี ผมให้ เบรนท์ฟอร์ดกับเวสต์แฮมเสมอ สองสอง แล้วกันนะครับ เอาจิ้มไปที่สกอร์นี้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดสอง นะครับ อ่ะ คู่สุดท้ายครับ สี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน ตามเวลาในประเทศไทย แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดเอติฮัดเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับ สกอร์ที่ผมคิดไว้นะครับ คิดไว้มาหลายวันแล้วครับ คิดไว้มาหลายวันแล้ว สกอร์ที่ผมคิดคือ สามประตูต่อสอง นะครับ สามประตูต่อสอง ผมไม่บอกว่าทีมไหน <laughs> เพื่อ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เพราะถ้าผมฟันธงไปนะครับ ถ้าผมฟันธงให้ซิตี้ชนะ เดี๋ยวแฟนลิเวอร์พูลก็จะบอกว่าโว้ยแอดมินขี้ป๊อตว่ะ กลัวทำไมแมนซิตี้อ่าหรือถ้าผมฟันธงให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับ แฟนซิตี้ก็จะมาบอกว่าโอ้ยไอ้ขี้โม้เอ้ยทีมกากากเด็กเป็ดกากอะไรก็ว่ากันไป เพราะนั้นสกอร์ที่ผมคิดนะครับ สามประตูต่อสองครับ สามประตูต่อสองครับนะ เออ เดี๋ยวผมจะกรวดน้ำสวดพาหงสวด คาถาชินบัญชรให้ <laughs> นะครับ อ้าว นี่คือฟันธงใส่สกอร์ สามประตูต่อสอง ผมไม่พูดอะไรเยอะนะ นะแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลไม่พูดอะไรเยอะ ผมให้สกอร์ สามสอง ส่วนใครชอบแมนซิตี้ก็เอาแมนซิตี้ สามสอง ใครชอบลิเวอร์พูลก็ อ้าวลิเวอร์พูล สามสอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้นะครับ อีก อีก อีกสกอร์หนึ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยคือมันอาจจะจบ เหมือนนัดแรก ที่แอนฟิลด์ สองสอง นะครับ มันอาจจะจบก็หวังว่าโมซาลาห์จะ top form เหมือนเกมนัดแรกแล้วกันที่มีเลี้ยงฝ่าผู้เล่นแมนซิตี้ สี่ห้า คนแล้วก็ยิงผ่าน เอดิสันเข้าไปนะครับ อ่ะ นี่คือฟันธงใส่สกอร์ใน พรีเมียร์ลีกนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ สามสิบสอง นะครับ แม้ว่าบางทีมจะยังแข่งไม่ถึงก็ตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา พูดถึง preview การคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ของทั้งฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวมาพูดรวมกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ส่วน วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ